สาวลาวทำงานเป็นแม่บ้านที่ประเทศไทยได้เงินเดือนตั้ง สองหมื่นห้าพัน บาทเลยนะทุกคน นั่นก็คือเพื่อนแม่น้องไข่มุกเอง กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาเข้าสู่ทางช่องแม่น้องไข่มุกมะลิคือเก่า มื้อนี้แม่น้องไข่มุกสิมาเล่าสู่ฟังว่า การที่เห็นเขาเฮ็ดงานเป็นแม่บ้าน คือลางคนกะอาจสิมองบ่ดีเนาะ โอ๊ย เป็นคนใช้ซั้นซี้นี่นั่นจั่งซี้นะ แต่หารู้ไหมว่ารายได้ของเขาอะ ถ้าเทียบใส่ปริญญาตรีบางคนยังบ่ส่ำเงินเดือนของแม่บ้านนะจ๊ะ เงินเดือนของหมู่แม่น้องไข่มุกหาได้เงินเดือนเดือนหนึ่งตั้งว่า สองหมื่นห้าพัน บาทเลยนะทุกคน เป็นหยังคือว่าแนวนั้น มันก็เป็นความโชคดีของหมู่แม่น้องไข่มุกเนาะ ที่ว่าเขาได้เจ้านายดีจั่งซี้นะ บ่แม่นเฮ็ดงานบ้านหลังเดียวเดะ เฮ็ด เฮ็ดงานหลายหลัง เขาเฮ็ดงานอยู่สาม สามหลังจั่งซี้นะทุกคน แต่ว่า แต่ว่าเจ้านายเขาหั้นดีเนาะ ให้ ให้แบบแบ่งเวลาเข้าบ้านแต่ละหลังจั่งซี้นะ ก็คือบ้านหลังแรกหั้นก็ได้เดือนละหมื่นเนาะ แต่ว่าเฮ็ดงานแค่ครึ่งวัน เข้างานแปดโมง เลิกสิบเอ็ดโมงจั่งซี้นะทุกคน ลักษณะงานก็สิประมาณนี้เนาะ แล้วก็เขาก็สามารถให้ไปรับจ็อบหลังอีก อีกหลังหนึ่งจั่งซี้นะ ถ้าเฮ็ดแล้วนี่ก็เออสามารถไปรับจ็อบเฮ็ดอีกหลังหนึ่งได้จั่งซี้นะทุกคน ก็คือเป็นความโชคดีของหมู่แรงเนาะทุกคนจ้า ขนาดแม่น้องไข่มุกยังบ่ได้สิทธิพิเศษขนาดนั้นเด้ <laughs> ก็คือแบบเฮ็ด เฮ็ดแล้วสิบเอ็ดโมงจั่งซี้เนาะ หลังจากสิบเอ็ดโมงแล้วเขาก็สิได้พักผ่อน พักผ่อนสักชั่วโมงหนึ่งจั่งซี้นะ เที่ยงก็เออมากินคงกินข้าวอิหยังซี้นะ ก็ไปเฮ็ดงานบ้านอีกหลังหนึ่งจั่งซี้นะทุกคน ซึ่งนายจ้างเขาก็ใจดีเนาะ เขาก็ให้ไปหาเฮ็ดงานแบบรับจ็อบอื่นจั่งซี้นะ ก็คือบ้านอีกหลังหนึ่งอั่นเขาก็จ้างอีกเดือนหนึ่งแปดพันเนาะทุกคน เดือนหนึ่งแปดพัน แต่ว่าบ่ได้เข้าทุกวันเดะ แล้วก็อีกหลังหนึ่งหั้นกะเดือนหนึ่งอันเท่าใด ห้าพัน แปด แปดบวกห้าก็เป็นเท่าใดได้ทุกคน เป็นสิบ เป็นสิบ เอ่อ เป็นสิบสามเนาะ แปดบวกห้าเป็นสิบสาม ก็เป็นสองหมื่นสาม แล้วก็สิมีอีกอันหลังหนึ่งอะ เขาสิแบบให้ ให้ไปรีดผ้าจั่งซี้นะ ก็คือตกก็เดือนหนึ่งก็สองพันหรือสองพันหาสามพันจั่งซี้เนาะทุกคน ก็คือแบบเป็นรายได้ที่แบบโอ้โหมหาศาลเลยนะทุกคน ถ้าคิดว่าเป็นเงินกีบนะ ถ้าเรตเงินนะตอนนี้หั้นหกแสน หกแสนสอง หกแสนสองหมื่นเนาะทุกคน เรตเงินนะตอนนี้นะ ทุกคนคิดเบิ่งว่า สองหมื่นห้าพันบาทนะ คิดเป็นเงินกีบอะ ราคาตกประมาณเดือนละเท่าใดเนาะ เดี๋ยวแม่น้องไข่มุกสิลองคิดคร่าวๆเบิ่งนะ ด้วยความที่ว่าอันนี้เนาะ สองหมื่น หมื่นหนึ่งต่อหกแสนสอง เอ้ย หกล้านสอง สองหมื่น สิบสองล้านสี่แสน อีกห้าพันกะ สามล้าน สามล้านหนึ่งแสน ก็เป็น สิบห้าล้าน สิบห้าล้านห้าแสนทุกคน เออ ถ้าคิดใส่เรตเงินตอนนี้นะ เพราะว่าเรตเงินอยู่ทางลาวก็คือก็เริ่มลงแล้วเนาะ แต่ว่าของแพงคือเก่าบ่ ก็ของยังแพงคือเก่านะ อันนี้ก็แบบถ้า ถ้าว่าสิของแพงคือเก่าจั่งซี้ก็ขอให้เรตเงินขึ้นซะ <laughs> เพราะว่าคนที่มาหาเงินอยู่เมืองไทยก็หวังว่าสิฝากเงินฝากคำเมือให้คนอยู่ทางบ้านเนาะทุกคน แม่น้องไข่มุกก็คือกัน เป็นเสาหลักของครอบครัวเลยเนาะ ก็เลยว่าถ้าสิของแพงคือเก่าก็ให้เรตเงินแพงคือเก่าซะ เพราะว่าเรตเงินลงแต่ว่าของบ่ลงนะจ๊ะ นั่นแหละทุกคน ถ้าเทียบใส่เป็นเงินบ้านแม่น้องไข่มุกก็คือ สิบห้าล้านห้าแสนนะ ถ้า ถ้าว่าคิดบ่ผิดนะ เพราะว่าแม่น้องไข่มุกก็ตกเลขคือกัน <laughs> คิดเบิ่งว่าให้พี่น้องไปคิดเบิ่งว่า อันหมื่นหนึ่งได้หกแสน หก หกล้านสองแสนกีบอะทุกคน เรตเงินปัจจุบันนี้ก็ลองไปบวกลบคูณหารเอาเนาะว่ามันสิได้หลายส่ำใดนะทุกคน เอ้ย สะออนหยังวะ สะออนหมู่หั้นที่ว่าเขาหั้นเฮ็ดงานที่แบบพ้อเจ้านายดีอิหยังดีจั่งซี้นะ ซึ่งมันก็เป็นความโชคดีเนาะ ว่าเขาอะเฮ็ดงานได้ได้เงินเดือนดีเงินเดือนแพงขนาดนั้นนะ แต่ว่าเขาก็ได้ผัวคนไทยเนาะ มีลูกมีเต้าอยู่พี้จั่งซี้นะ แต่ว่าเจ้านายก็เปิดโอกาสให้เขาได้ไปเฮ็ดงานบ้านอื่นอิหยังแหน่จั่งซี้นะทุกคน ก็เป็นคนเฮ็ดงานดีขยันหมั่นเพียรคนหนึ่งเลยเด้อเนาะ ที่ว่าคันซั้นนายจ้างเขาก็คือสิบ่จ้างแพงขนาดนี้ดอกเนาะ เฮ็ดงานดีเฮ็ดงานหยังซี้นะทุกคน แม่น้องไข่มุกก็เออดีใจนำหมู่นะ เพราะว่าการที่มาเฮ็ดงานเราซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงานเราเองจั่งซี้นะ เขาก็มักเรา เขาก็มักเรา นายจ้างก็มักจั่งซี้เนาะ เพราะว่ามันก็ไผก็ไผก็อยากจ้างจั่งซี้นะ แม่น้องไข่มุกก็ชื่นชมดีใจนำเนาะทุกคน ถ้าผู้ใดที่คิดว่าเฮ็ดงานเป็นแม่บ้าน เป็นคนใช้หรือว่าเป็นคนใช้นี่ ทำว่าคิดว่าเป็นงานต้อยต่ำหรือว่าอิหยังซี้ ก็ ก็น้อมรับเนาะ ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าถ้ามาเบิ่งรายได้แล้วก็คือแบบมหาศาลเลยนะทุกคน ถ้าเทียบใส่ว่า อัน เงินอยู่ประเทศลาวเนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจประเทศไทยเนาะที่ว่าเฮ็ดให้พวกคนลาวเนาะที่ว่าเขามาทำมาหากินอยู่เมืองไทยเนาะเฮ็ดให้มีอาชีพมีรายได้สามารถส่งเงินส่งคำเมือทางบ้านทางช่องให้พ่อให้แม่เนาะชีวิตทุกวันนี้ก็ดีขึ้นจั่งซี้นะทุกคน อืม คือหมู่แม่น้องไข่มุกนี่เขาก็มีลูกมีเต้ามีมีผัวเป็นคนไทยจั่งซี้เนาะเขาก็ชีวิตจากที่ว่าแต่ก่อนก็ลำบากก็ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นนะ หลายหลายคนที่แม่น้องไข่มุกรู้จักก็ทุกคนก็ที่ว่ามาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยก็ชีวิตดีขึ้นหลายเนาะก็ขอชื่นชมประเทศไทยแล้วก็ขอขอบอกขอบใจหลายหลายที่ว่าให้เงินให้งานให้การทำนะ เสียงเครื่องบินดังรบกวนนิดหน่อยเนาะทุกคน สุดท้ายนี้ก็แม่น้องไข่มุกก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องไข่มุกมะลิแหน่เด้อกราบสบายดีพ้อกันคลิปหน้าจ้า เจ้านายมาแล้วไปก่อน